สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทางช่อง PJ PRO AUDIO ทุกท่านนะครับ วันนี้กับผมพัดก็จะมานำ เสนอการทดสอบระบบเสียงนะครับ เพื่อที่จะได้รับงาน อาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับ ซึ่งการทดสอบวันนี้ก็ จัดมา เป็นเครื่องเสียงบ้านๆแล้วกันนะครับ ก็ใช้ Power Sinkiwa นะครับ HV 8900 มีหน้าส้มแล้วก็หน้าขาวนะครับ มีปลั๊กเทคคอนนะครับ คอร์ดิจิตอลมาลานี่ EQ DBX 2231 นะครับ ปลั๊กไฟโฟร์แมนนะครับ แล้วก็ปลั๊ก main เป็นเทคคอนนะครับ แล้วก็มี cross Sinkiwa MK 234นะครับ ซึ่งเป็น cross เสียงดีตัวหนึ่งของทางซินกิว่าเลยทีเดียวนะครับ ก็ใช้แล้วก็เป็นเสียงให้เสียงที่ไว้ใจได้นะครับ ซึ่ง cross ตัวนี้เป็นหน้าขาวก็ แจ็คข้างหลังก็จะไม่ใช่ XLR นะครับ ก็ยังเป็นแบบ โฟนอยู่นะครับ ซึ่งผมก็แปลงเอานะครับ ต้องขออภัยนะครับถ้าไม่ชัดยังไงนะครับ เป็นระบบ2ทางนะครับ ก็ใช้มิกของ Yamaha นะครับ ก็เอาเครื่องมาทดสอบเพื่อที่จะได้ รู้ข้อบกพร่องในการใช้งานนะครับ แล้วก็จะได้แก้ไขทันนะครับ เป็นระบบคาราโอเกะนะครับ ซึ่งก็เป็นระบบเสียง2ทางตู้ซับวันนี้ก็เป็น18นิ้วนะครับ เป็นตู้ขนาด18นิ้ว ก็ยี่ห้อ NPE นะครับ ให้เสียงที่ดีเลยนะครับ ใช้ร่วมกับ ตู้กลางแหลม JBL นะครับ อันนี้ก็ให้เสียงที่ชัดเจนมากนะครับ ก็เป็นระบบเสียง2ทางนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสมาทดสอบนะครับ ก่อนที่ จะรับงาน อาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับ สปีกคอนด้านหลังก็เป็นนิวทิกอย่างดีเลยนะครับ ก็ ให้เสียงที่ไว้ใจได้เลยนะครับ ก็ใช้งานมายาวนานนะครับ แต่ไม่เคยมีตัวไหนมีปัญหานะครับ ก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะครับ การต่อก็ ต่อออกมาจาก mix นะครับ ต่อจาก mix แล้วเข้า DI box นะครับ Isolate box นะครับ ออกจาก Isolate ก็มาเข้า cross นะครับ cross in นะครับ cross in แล้วก็ช่อง sub ก็เป็น ช่องที่1นะครับ ช่องกลางแหลมก็เป็น ช่องที่3นะครับ ซึ่งเป็นระบบเสียงสองทางนะครับ ผ่าน EQ นะครับ ผ่าน EQ DBX นะครับ ส่วนคอร์สดิจิตอลวันนี้ก็ ลองทดสอบแล้วนะครับ ก็ เสียงที่สดใสก็เลยลองเอาซีนีว่ามาใช้ดูนะครับ ก็รู้สึกให้เสียงที่ เป็นโทนอนาล็อกนะครับ ยังไงโทนอนาล็อกก็ให้เสียงที่น่าฟัง กว่านิดนึงนะครับ เราฟังประจำเราก็จะรู้นะครับ ส่วนอนาล็อกก็จะให้ทางที่สดใสนะครับ ออกแข็งๆนะครับ ส่วนทางอนาล็อกก็จะได้นุ่มนวล ใสๆนะครับ ฟังสบายๆนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง PJ PRO AUDIO ไว้ด้วยนะครับ ก็มีทดสอบไมค์ลอยนะครับ แล้วก็คอมพิวเตอร์นะครับไลน์นะครับ ที่ช่อง 15 16 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวันใช้งานจริงว่า จะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ซึ่งก็มีส่วนที่แก้ไขนะครับ ซึ่งมีส่วนที่ต้องได้แก้ไขนะครับ ซึ่งผมก็จะใช้ cross ดิจิตอล เป็นมอนิเตอร์นะครับ ออกจาก aux หนึ่ง ก็ จะใช้ aux นะครับ aux หนึ่งหรือ aux สองก็ได้นะครับ มาเข้า cross ดิจิตอลนะครับ มาเข้าด้านหลังนะครับ cross ดิจิตอลนะครับ ตรงนี้นะครับ ช่องไหนก็ได้นะครับ เราใช้2ช่องเราก็ใช้2นะครับ แล้วก็ออกจากช่องไหนก็ได้ใน cross ดิจิตอลนะครับ เข้าสู่ mix ที่เราจะใช้กับตู้มอนิเตอร์นะครับ ซึ่งผมก็ใช้เป็นตัวบนนะครับ ก็ยังไม่ได้ต่อสายไว้นะครับ ก็คงได้ต้องแก้ไข บัดกรีสายใหม่นะครับ เพื่อให้หัวใช้กับ aux ได้นะครับ ซึ่ง aux ยามาฮ่าก็จะเป็น jack phone นะครับ aux ยามาฮ่าก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ มี aux 1 aux 2นะครับ ก็จะใช้เป็นมอนิเตอร์ ซึ่งผมต้องแก้ไขนะครับ อันนี้เราได้ทดสอบแล้วก็ได้รู้ว่าปัญหาเกิดขึ้นยังไงนะครับ งานมันผ่านมาแล้วก็ไม่ค่อยได้ทดสอบนะครับ เราก็ทดสอบเบื้องต้นเฉยๆนะครับ อันนี้ก็ถือว่าทดสอบให้ละเอียดเลยนะครับ เราจะได้รู้ข้อบกพร่องในการทำงานจริง ๆ นะครับ ก่อนที่งานจะเริ่มนะครับ ก่อนที่จะออกไปหาลูกค้านะครับ ลูกค้าก็จะได้ประสิทธิภาพในการทำงานที่เต็มที่นะครับ ยังไงก็ฝากช่อง PJ PRO AUDIO ได้ด้วยไว้ด้วยนะครับท่านใดจะสนับสนุนก็กด Super Thanks ให้ได้นะครับ ก็ทางช่องก็มี Super Thanks ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube Shop นะครับ หรือช่อง YouTube ปกตินะครับ ก็จะมี Super Thanks ท่านใดต้องการสนับสนุนค่าน้ำค่ารถก็กด Super Thanks ให้ได้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณท่านที่เข้ามาชมช่อง PJ PRO AUDIO แล้วก็ขอบคุณท่านที่ติดตาม ตั้งแต่ต้นจนถึงทุกวันนี้ด้วยนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ก็เราจะทดสอบฟังเพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์สักเพลงนะครับ
จือได้บ่เนาะ เหมือนดินกับฟ้า ไอ้หนุ่มชาวนาบังอาจคิดมารักเจ้า น้องเป็นเช่น
ก็เสียงที่ผ่านไปเมื่อกี้ก็ใช้ cross ซิงยี่ว่านะครับ ก็ให้เสียงที่กว้างนะครับ ฟังง่ายนะครับ โทนเสียงของดิจิตอลนะครับโทนเสียงของอนาล็อกนะครับ cross อนาล็อก ก็จะให้เสียงที่ไว้ใจได้เลยนะครับ ส่วน cross ดิจิตอลก็ให้เสียงที่สดใสนะครับ แต่ก็ใช้งานสะดวกนะครับ ก็แล้วแต่เราชอบนะครับ แล้วแต่เราใช้งานนะครับ ก็ใครใช้ ใช้ไม่ใช้ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ ถ้าไม่ทำให้งานลูกค้าเสียหายนะครับ ยังไงก็ฝากช่อง PJ PRO AUDIO ไว้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม
ว่าเนี่ยพ่อร้องเพลงนี่นะ
แล้วก็เข้ามาชมช่องหรือดูคลิปจนจบนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้คนทำช่องนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับ
โอ้พ่อร้องเพลงมา ผมมีลำโพงพร้อม
ขอบคุณครับ
เห็นปะ
สวัสดีครับ